สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ ขอขอบคุณทุกๆการติดตาม ทุกๆการสนับสนุน และทุกๆกำลังใจ ที่ท่านได้ส่งมอบให้กับบัวบุษบง story เสมอมา ขอบคุณมากๆนะคะ หลายๆท่าน ยังไม่เข้าใจและไม่ทราบว่าต้นไม้ที่เขาพูดถึงกันอยู่ตรงไหนกันแน่ และหลายๆท่านก็ยังคงเข้าใจว่า แอป YT Studio นั้น คือหลังบ้านของ YouTube จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ หลังบ้านของ YouTube ก็คือ ที่หน้าแดชบอร์ดของช่องนั่นเองค่ะ และต้นไม้ที่ว่านี้ ก็อยู่ที่หลังบ้านของ YouTube นะคะ ซึ่งการเข้าหลังบ้านของ YouTube ก็สามารถเข้าได้ง่ายๆเลยนะคะ ทาง Google นะคะ ได้มีการนำเสนอไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เราจะต้องหมั่นเข้าไปตรวจสอบข้อมูลที่ใต้ต้นไม้หลังบ้านของ YouTube บ่อยๆนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นข้อมูลจริงๆที่ผ่านการวิเคราะห์ของ YouTube มาแล้วนะคะ เมื่อเราได้ รับเครื่องหมายถูกครบทั้ง 4 จุดที่ใต้ต้นไม้นี้นะคะ เราถึงจะสามารถเข้าร่วมเป็น partner ของ YouTube ได้ค่ะ วันนี้เราจะไปที่ต้นไม้ของ YouTube กันนะคะ ก่อนอื่นเราไปที่แอป Google นะคะ ที่หน้าจอโทรศัพท์ของเราเมื่อเจอแล้วก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปตรงช่องค้นหานะคะ ให้คีย์คำว่าลงชื่อเข้าใช้งาน YouTube นะคะ จะมี 2 เมนูปรากฏขึ้นมาคือ ลงชื่อเข้าใช้งาน YouTube กับลงชื่อเข้าใช้งาน YouTube Studio นะคะ เลือกได้ตามถนัดเลยนะคะ แต่ในคลิปนี้จะพาเข้าทางลงชื่อเข้าใช้งาน YouTube Studio นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วนะคะ ระบบก็จะนำพาเราไปที่หน้านี้เลยนะคะ รอสักครู่นะคะ ตรงนี้นะคะจะมีหน้าต่างการตั้งค่าคาดปิดอยู่นะคะ ให้เราคลิกปิดตรงด้านมุมขวาด้านล่างของการตั้งค่านะคะ เมื่อคลิกปิดไปแล้วนะคะ หน้าแดชบอร์ดของช่อง ซึ่งก็คือหลังบ้านนะคะ ก็จะปรากฏขึ้นมาตรงนี้เลยนะคะ ให้เราสังเกตแถบเครื่องมือที่ด้านซ้ายนะคะ นับจากข้างล่างขึ้นมาตัวที่3เป็นคล้ายๆตัวอักษรตัว S นะคะ เราก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนี่ไงคะ ต้นไม้ก็จะปรากฏขึ้นนะคะ ใต้ต้นไม้จะมีอยู่4ส่วนค่ะ ส่วนแรกก็คือจำนวนผู้ติดตามต้องครบ 1,000 คน และอีกส่วนหนึ่งก็คือจำนวนชั่วโมงต้องครบ 4,000 ชั่วโมง และก็จะต้องมีการล็อก2ชั้นนะคะ รวมทั้งจะต้องไม่ทำผิดกฎชุมชนนะคะ เมื่อเราได้รับเครื่องหมายถูกครบทั้ง 4 จุดนะคะที่ด้านหน้าของแต่ละหัวข้อแล้ว เราถึงจะกดเข้าร่วมเป็น partner ของ YouTube ได้นะคะ หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ